ดูนางฟ้ามาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะสวัสดีนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านมาหาสาวน้อยตาหวานกันค่ะดูค่ะสาวน้อยตาหวานนะคะก็จะ ควงงวงนะคะสะบัดงวงไปมานะคะจะรีบไปไหนคะคนสวยสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโอ้ยนะคะมาในโทนชุดสีฟ้าแกมชมพูนะคะขอบคุณนะคะชุดสวยๆนะคะจากคุณแม่ทัศพรนะคะโอ้ยดูค่ะ อลังการงานสร้างนะคะ สีฟ้าโทนอมชมพูนะคะเป็น เนี่ยดูค่ะแม่ๆนะคะดูค่ะดูโอ้ยนะคะ อะไรจะเอ็นดูปานนั้นนะคะป่ะเดี๋ยวไปดู น้องครีมนะคะใส่ชุดสวยเดินชิวๆเล่นในหมู่บ้านนะคะโอ้ยดูค่ะดูค่ะโอ้ยหมอรำเพลิน หมอรำเพลินจะไปไหน นะคะ สาวน้อยหมอรำ ป่ะ เดี๋ยวจะพาน้องครีมเดินเล่นนะคะเดิน ออกกำลังกายนะคะเดินไปเต้นไปหรือเปล่า ดูค่ะดูค่ะโอ้โอ้ยโอ้ยไม่มีใครเหมือนแล้วก็ไม่เหมือนใครเลยนะคะดูค่ะ เออเออเออ นะคะ ปึกปัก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 ใส่ชุดสวยเต้นโชว์ค่ะหนูไม่ต้องอะไรมากขอให้หนูได้ใส่ชุดสวยเต้นโชว์สักนิดก็ยังดีนะคะน้องครีมบอกอ๋อนะคะชุดของนางนี่นะคะแบบ ไม่ยอมใครนะคะ ไม่มีใครยอมและก็ไม่ยอมใครนะคะ ไปไหนละดูข้างหลังนะคะฟูฟ่องนะคะดูข้างหลังฟูฟ่องเลยนะคะดูค่ะ ลูกสาวพ่อแอดนี่แต่งตัวไปหาหนุ่มหรือเปล่า ให้น้องครีมนำหน้านะคะเรามา <laughs> ฟ้าตัดชมพูนะคะ อลังการงานสร้างนะคะ โอ้ย ไปไหนอะไรเพื่อนสีคะ อะไรเพื่อนสีคะ เคยได้กินนะจะไปอย่างเดียวนะคะ ถอยเลยถอยเลยถอยเลยค่ะ
อันเนี้ยไปตะเมียวเนี่ยอันเนี้ยหมดหัว ไปตะเมียว ไอ้ของพุทธนะ แม่หลวง ไปเชียงใหม่ สุดยอด
ดูน้องครีมมา ขออะไรอีกแล้วนะคะสาวน้อย ครีมจ๋าหนูจะกินอะไร
บ้านบ่เนี่ยนั่นรถไอ้รถนะ รถไอ้เข้ม
หิวแล้วหนูหิวหนูหิวน้องคิมบอก หนูหิวแล้วค่ะเอ้ยป้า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 
ฮะที่ขนม
แอบแอบแอบขนมแอบขนมแอบขนม
เป็นมวย
อ่า
เมื่อวันนำส่งดีจ้าวะ
เย่เย่เย่ <laughs> เงาสะท้อนแสงวับแวบแวบแวบเลยนะคะ เออตาหวานก่อนตาหวานก่อนอยากดื่ม
ตามมาปิ๊งๆก่อน
ตาหวานก่อนเป้ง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 เอาคุณพ่อระหว่างรอคุณพ่อ เปิดขวดน้ำส้มนะคะให้กับน้องครีมนะคะได้ดื่มนะคะ ปากรออย่างเดียวเลยดูค่ะ โอ้ยอ้อนเบอร์ไร โอ้ยชิมก่อนพ่อบอกชิมก่อน
กินนะ
อ้อนเบอร์ไรอ้อนเบอร์ไรดูดรอดอีกนะคะโอ้ยดูดอีกนะคะดูค่ะ โอ้ดูดดูดไหนไหนเขาดูก่อนไหน โอ้ยโอ้ยดูดดูด สลัดอะไรเบอร์นี้ลูกสาว โอ้โหสุดยอดนะดูด ดูดหนึ่งเดียวในโลกหรือเปล่าคะเนี่ยดูดน้ำจากหลอดนะคะ ดูค่ะดูค่ะ
หาที่กินดีๆป่ะเก็บป่ะ
โอ้ยปะ
หานั่งกินดีๆก่อนนั่งตรงไหนหนู
นี่แหละวนไปวนมาอยู่ในซอยนี่แหละเนาะเข็มตรงไหนขอให้มีหนูได้กินนะหนูกินได้หมดค่ะ
นั่งลงเลย ลงลง
นั่งลงนั่งลงนั่งลง
นั่งลงก่อนนั่งลงกินอ่ะ เจ๊
นั่งลงก่อนแล้วคนเก่งแล้ว
มา นั่งลงเลยนั่งลงนั่งลงกินนั่งลงนั่งลง นั่งลงกิน
นั่งลงค่ะนั่งล้งดื่มน้ำดีๆชิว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 นะคะชิวชิว
โอ ย
เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวดูท่านั่งก่อนนะคะดูค่ะ
เดี๋ยวเข้มเดี๋ยว
สองพ่อลูกเขาทำอะไรกันดูดูค่ะดูค่ะสองพ่อลูก
เดี๋ยว
เร็วๆหิวแล้วป๊าป๊าเร็วๆหน่อยหิวแล้ว หนูหิวแล้วนะ
เดี๋ยว เรามันไม่ถึง
หนูหิวแล้วหนูหิวแล้ว
เดี๋ยวก่อน
เร็วๆเนาะป๊าป๊าชักช้าน้องคิมบอก คุณพ่อชักช้าเร็วๆหน่อยเล
วันนี้เข้าบ้านก่อน
ย ระหว่างรอพ่อแอดนะน้องครีมก็ล้วงหน้าล้วงหลังนะคะดมซ้ายดมขวานะคะ
อันนี้นี่เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
มานี่มามานี่มา
เข้มเนี่ยมา มานี่แล้ว
ชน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 อะไรย่าได้
เพื่อนก็เยอะ
ได้แล้ว
มา นั่งลงนั่งลง
นั่งลงชิวๆก่อนนั่งลงชิวๆดื่มอีก
นั่งลงนั่งลง
นั่งลงนั่งลงอย่าดีคนสวยเอ้ยดูค่ะดูค่ะ
นั่งลง
เอ้ยคนงามนะคะ คนงามดูดน้ำโชว์สูงโอ้ดู ดูค่ะดูค่ะ โอ้เอ็นดูน้องครีมนะคะดูดน้ำส้มนะคะ จากหลอด
ดูสิ
กันเหรอ
นี
ดูใส่ย่างบ่
่
อยากดูเต้นละ
หิวแล้วหิวอีกแล้ว อาปากคอยอาปากรอ
บอกก่อน ไม่มีกันรถถึงเตียงเฉียงกันไม่ได้ว่ารถถึง
เอ๊ะใส่ย่างละ
เอ๊ะโอเคใช่เหรอ
รถอะไรกันถือ
ใส่ยางวัดเดือเนาะ
งานประเทศเนี่ย
ใส่ระดับได้
ดูดอยู่นะ แต่เขาชอบแบบ น้องครีมบอกว่าฟินนะคะดูทำหน้าทำตา <laughs>
ดูกินเต้นนะไอ้
รถอบิจมเหรอรถอบิในกี่
จิบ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 นะ
จิ๊บต้องกินเยอะ
นะคะ คิมบอกเพราะไม่ทันใจเลยเนาะไม่ทันใจวัยรุ่นเลยน้องคิมบอก
เนี่ยบุญทู เนี่ยดอกว่า
ก็ว่า
ทางใต้
ไอ้ดิไง
ดู คิมบอกไม่ทันใจเลยไม่ทันใจเลยนะ
เต้นโชว์ก่อนเต้นโชว์ก่อน
เต้นโชว์ก่อนเต้นโชว์ก่อน
โชว์ก่อนโชว์ก่อนไม่ได้โชว์กินยังไงเจอถึงไงเฮ้ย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 เต้นอะไรเฮ้ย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 
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจับขามันเฮ้ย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 มันเร็วมันเฮ้ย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 เนี่ย
ยนะ <laughs> ไม่สนหนูจะเอาอย่างเดียวค่ะน้องกิมบอก
อร่อยแท้ละ
ทำท่าฟินไปนะ
นี่ว่าจะให้กินนมไม่มีนมวันนี้กินน้ำส้มก่อน แก้ร้อน
โอ้โหทำไมชุดคุณนายอลังการแท้ ฮะ คิมเธอ ทำไมชุดเธอเป็นแบบนี้โอ้โหสุดยอดค่ะคุณแม่คะดูค่ะนี่ข้างบนจะเป็นลายนางฟ้านะคะลายดอกไม้สีฟ้านะคะข้างล่างก็จะเป็นโทนชมพูนะคะ นี่ก็จะเป็นลายลูกไม้นะคะขอบคุณคุณแม่ทัศพรมากๆนะคะสำหรับชุดสวยๆจ้าน้องครีมดีใจนะคะน้องครีมดีใจมากเลยนะคะดูข้างหลังดูข้างหลังดูบั้นท้ายดูบั้นท้ายจะดึงดึงดึงเ
เฮ้ย
ออเออเออเออ
เฮ้ยได้แล้วเต้นเลยเต้นเลย
เออ นั่นละไหนยองยกขา
มา
ยกขาหน้าสองขาได้ไหม เอาอึบหนึ่งสองสามอึบเร็ว
ฮึบฮึบฮึบเอ้ย รถนี่แล้ว มาลูกมาลูกมา หมดรถมาลูก อามาโอ้น่าติดใจเลย
อ๋อ
เอ้ยเป็นความแกทำไมเราไง
<laughs> น้องครีมบอกว่าอร่อยค่ะ ครีมบอกว่าหนูอร่อยค่ะคุณพ่อนะคะ โอ้นะหนึ่งเดียวนะคะดูดูแล้วยังระแวงอีกใกล้หมดแล้วนะคะหลอดไม่ดีเลย ต้องทำหลอดใหม่แล้วนะครั้งแรกนะคะลองให้น้องครีมดื่มดูนะคะก็ ดื่มดีนะคะดื่มดีมาก
เป็นหลอดต่อแล้วจะตันหน่อย
ใส่ต้องซื้ออะไรนะใส่ยางบ่
แต่ยางทำไมหลอดนี้แหละดีเลย
เอาใส่ยางวัดน้ำไง
เลย ไว้ง่ายคือ
อันนี้เท่ดีใช่ไหม นี่ชิวๆนะคะ
โอ้ยไม่โอ้ยแม่ว่ามัด
ฟินมากเลยค่ะ
โอ้ยแม่ว่ามัดเออ
โอ้ ยฟินค่ะน้องครีมบอก
จานเลยลูก โอ้ยลูกตาเด้อลูกตาลูกสาวใครเนาะ
นะคะเบื้องต้นก็หมดขวดนะคะ หมดขวดแล้วนะคะหมดขวดแล้วจ้า
ยังไม่หมดยังไม่หมด อ่ะโชว์หน่อยวะ เต้นหน่อยเปิดเพลงหน่อย เต้นหน่อย
นะคะเบื้องต้นก็ดื่มน้ำส้ม
สูงมาสูง
ได้ครึ่งนะคะครึ่งขวดโอ้เกือบหมดเลยนะคะก็
สูงมาสูง สูงมามือละมุน
เต้นโชว์ดูอ้าปากงับอ้าปากเอากับพ่อแอดอย่างเดียวนะคะ
ใส่หัวแล้วใส่หัว ใส่หัวแล้วใส่หัวแล้วสูงมาใส่หัวแล้ว ใส่หัวแล้ว
ไม่ไปไหนหรอกอยู่แต่หน้าร้านค้านะคะน้องครีมบอก
อ่ะมามิ
หนูไปไม่ไปไหนนะคะหนูจะอยู่แต่หน้าร้านค้าอย่างเดียวหนูอยู่ตรงนี้หนูได้กินน้องครีมบอก นะคะก็ ปิดท้ายคลิปนะด้วยความน่ารักของน้องครีมนะคะเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณชุดสวยๆจากคุณแม่ทัศพรนะคะ ขอบคุณชุดสวยๆจากคุณแม่ทัศพรนะคะขอบคุณ ที่แม่นะคะเมตตาเอ็นดูครอบครัวน้องครีมนะคะตัดชุดสวยๆนี้ให้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามและก็เป็นกำลังใจให้กับน้องครีมสาวน้อยตาหวานด้วยนะคะท่านคะ
เอา
อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามและก็เป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะคะ
ได้หมดแล้วนะครับ โหลดไม่ดีนะครับวันนี้
สวัสดีทุกท่านนะคะสวัสดีจ้า สวัสดีนะคะบ๊ายบาย
บายบายก่อนลูกบายบายก่อนบาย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 
บายบายไงบายไง
บาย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 จุ๊บหมดบายบาย
เอ้ย